อย่างไรก็ดีเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นถึงพฤติกรรมและเหตุการณ์ที่ส่อว่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มเจ้าอยู่มากมาย ซึ่งต้องไล่เลี่ยงเพื่อให้เห็นภาพความสัมพันธ์เกี่ยวโยงอย่างเป็นระบบเสมือนกระทำร่วมกันเป็นขบวนการโดยลำดับคือ นับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ตีตนเสมอและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเริ่มขยายเติบโตอย่างรวดเร็วเกิดเว็บไซต์หมิ่นพระบรมเดชานุภาพให้ร้ายบิดเบือนและทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นจำนวนมาก ตัวของทักษิณชินวัตรเองก็มีพฤติกรรมและคำพูดที่สังคมไทยตั้งคำถามถึงความจงรักภักดีด้วยความสุจริตใจหรือไม่อยู่บ่อยครั้ง เริ่มจากรัฐบาลทักษิณได้ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2547 ว่าด้วยการจ้างพนักงานของรัฐ เปลี่ยนฐานะจากข้าราชการมาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอ้างว่าเพื่อเป็นการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ประชาชนคนไทยสะเทือนใจว่าจะไม่มีใครเป็นข้าของพระราชาทำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนต่างพระเนตรพระกรรณกันอีกแล้วหรือ มีการนำธงชาติที่มีข้อความทรงพระเจริญมาโบกต้อนรับทักษิณชินวัตรในการเดินทางพบปะประชาชน วันที่ 10 เมษายน 2548 ทักษิณชินวัตรเป็นประธานในพิธีทำบุญประเทศภายในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วในตำแหน่งและองค์ประกอบที่ไม่ปรากฏว่าสามัญชนคนใดจะลงไปนั่งและกระทำการเช่นนั้น จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ศาสตราจารย์ระพีสาคริกและพลเอกพิจิตรกุลวานิชองคมนตรี ทนไม่ได้ต้องออกมาท้วงติ่งในทำนองว่าเป็นการเหิมเกริมตีตนเสมอเจ้า
คุณดูพิจารณาดูสิว่าที่เขาทำเนี่ย เขาล่วงล้ำพระราชอำนาจยังไง ทำบุญในวัดพระแก้ว ทำได้ไหม คุณเป็นคนไทย เราไปกราบพระแก้วมรกตได้ แต่ทำบุญวัดพระแก้วไม่ได้
มีการจัดซื้อเครื่องบินไทยคู่ฟ้ามาใช้เป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกตั้งคำถามว่าเหมาะสมสมควรหรือไม่เพราะโดยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของประเทศไทยมีเพียงประมุขของประเทศคือองค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นที่มีการถวายเครื่องบินเป็นพระราชพาหนะไม่ปรากฏว่ามีนายกรัฐมนตรีคนใดกระทำการคล้ายตีตนเสมอเช่นนี้มาก่อน แม้แต่นายกที่มาจากเผด็จการทหารมีอำนาจล้นฟ้า ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการซึ่งเต็มไปด้วยข้าราชการระดับ 10 ขึ้นไปเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2549 ทักษิณชินวัตรได้พูดจาโดยใช้ถ้อยคำที่มีนัยยะแอบแฝงถึงบุคคลเบื้องสูงจนเกิดปฏิกิริยาจากคนในสังคมอย่างรุนแรง
อย่างหนึ่งเนี่ย เมื่อใดนะครับเป็นทฤษฎีบริหารเลยนะครับ เมื่อใดองค์กรตามปกติ นะครับ ถูกองค์กรที่ นอกระบบ ครอบงำ หรือมีอิทธิพล มากกว่าองค์กรปกติ นั้นวุ่นวาย หรือถ้าจะแปลเป็นไทยชัดๆก็คือว่า วันนี้องค์กรนอกรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย คือบุคคลซึ่งดูเหมือนมีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเนี่ย เข้ามาวุ่นวายองค์กรที่มีในระบบรัฐธรรมนูญมากไป มีการไม่เคารพกติกา หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าไม่ observe rule of law
เขาได้กล่าวคำพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ไม่ต้องรอธงใคร ใครโบกธงมาข้ามฟากมาตีธงกลับไปได้เลยไม่มีความหมายธงข้ามฟากไม่มีความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเรียนท่านว่าขอให้ยึดหลักประชาธิปไตยยึดรัฐธรรมนูญจะมาโบกธงข้ามฟากไม่ได้ถือว่าทุกอย่างต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกติกานะครับ พอแล้ววุ่นวายมากแล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วนะครับ จนกระทั่งกลุ่มราชนิกูลต้องเปิดการแถลงข่าวตั้งคำถามต่อทักษิณชินวัตรว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญที่เขากล่าวนั้นหมายถึงใครขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการกระทำของทักษิณครั้งนี้ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่าเขาไม่มีใจปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ กลางเดือนธันวาคมปี 2552 ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของบ้านเมืองคือพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรได้เขียนบทความเรื่องหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ออกเผยแพร่เรียกร้องให้ประชาชนคนไทยช่วยเตือนห้ามปรามให้คนไทยบางคนยุติพฤติกรรมลบหลู่หรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ก่อนจะเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์กับ The Times Online สื่ออังกฤษด้วยถ้อยคำที่จงใจให้ร้ายต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Financial Times ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบเรื่องแผนการรัฐประหารมาล่วงหน้า ซึ่งเป็นการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และเป็นเสมือนใบเสร็จยืนยันทุกคำพูดและพฤติกรรมที่ผ่านมาของเขา